ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันยังอยู่ตรงนี้ ผู้พันประสุทธิ์คุณได้ยินฉันไหม คนที่คุณช่วยออกไปไม่ใช่ฉันนะ
คุณเมย์ นั่นคุณใช่ไหม
ช่วยฉันด้วย
คุณอยู่ที่ไหนอะ
ใครก็ได้ช่วยฉันที
คุณเมย์ คุณเมย์
ผู้พัน ผู้พัน
มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ผู้พัน นี่คุณมองเห็นฉันใช่ไหม คุณได้ยินฉันใช่ไหม
ผมได้ยินคุณ และผมก็มองเห็นคุณด้วย
คุณได้ยินฉันจริงๆด้วย คุณต้องช่วยฉันนะผู้พัน คุณต้องช่วยฉันนะ
คุณจะให้ผมช่วยอะไร แล้วทำไมคุณถึงกลับมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ฉันยังติดอยู่ที่นี่ ฉันยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ผู้หญิงที่คุณช่วยออกไปไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่คุณ คุณพูดอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ
พระนางเมธาวดีแย่งเอาร่างของฉันไป ฉันยังติดอยู่ที่นี่ฉันไปไหนไม่ได้
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ มันเป็นไปได้ไงอะ
มันเป็นไปแล้ว คุณต้องหาทางช่วยฉันนะ
แล้วคุณจะให้ผมช่วยยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าฉันไม่ได้กลับเข้าร่าง ฉันก็ต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป พระนางเมธาวดีจะให้ฉันเป็นตัวตายตัวแทนของเขา คุณต้องช่วยฉันนะผู้พัน ผู้พันคุณต้องช่วยฉันนะช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
คุณเมย์ คุณเมย์คุณหายไปไหนอะคุณเมย์ นี่เราฝันไปเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณเมย์ เมธาวดี
หลวงพ่อครับ
โยม
ผมโทรไปถามผู้ใหญ่แล้วครับ ตอนนี้คุณเมย์ปลอดภัยดีกลับไปอยู่บ้านแล้วครับ
กรรม ย่อมชนะวิบากกรรมได้
หลวงพ่อหมายความว่ายังไงเหรอครับ คุณเมย์ยังไม่หลุดพ้นวิบากกรรมอีกเหรอครับ
อาตมารู้สึกสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกกับโยม
เหมือน วันที่ฉัน รอ คนที่ฉันไม่มีสิทธิ์รอแม้สักวัน